วันนี้ยายนวลทำอะไรให้กินคะ
แกงหอย
หืม
มันดีมีหอย หอมบ่
หนูขอกระตื่น ตื่นมาก็ได้กินแกงหอยเลยอยากกินอ่ะ
จ้ากินได้ แล้วมันเหนาก็เลยแกง
หอยมันเน่า
แต่มันเน่าเลยแกงได้
อันนี้ทำเองเลยเหรอ
อืม ทำเอง
ปรุงเองเลยบอก
จ้า
นี่บอกหอยไหมยาย
เฮ็ดหน่อยเดียวอย่างนี้
ยายซิมึงที่แล้วมันแซ่บบ่
เออ
ฮอด
ซิมดูติล่ะ
เป็นยังไง แซ่บบ่
ไปซ้ำหอยเราว่าเราหลับงัว
มันคือปกติบ่
ปกติ แกงใส่ผักอีเลิศนี่แซ่บ
อันนี้ผักอีหยัง
หลานว่าอยากว่าซั่น
อันนี้ผักอีหยัง
ผักอีเลิศ อืม
เดี๋ยวหนูไปอาบน้ำหนูมาสิมากินข้าวกับยายเคบ่
จ้า
นั่งกินอยู่นี่นะนี่นี่เบิ้ง โอเค
พัดลมคือบ่ติดว่ะ
ติดเบิ้งสิไปเฮ็ดให้
ไปเฮ็ด
โอเคค่ะ ได้มาเบิ่งพัดลมบ่ติดโอ้ย ค่าหยังมันสิบ่ติด หือ
แล้วติด
ติด
บ่ติดมันติด
มันสิติดดอกคันหนูเฮ็ดอะ
มื้อนั้นติดเบิดมื้อ
ยาย
งับเขาได้บ่งับกิน
นั่นดิ
เออมันพายุมันพายุตัวพัดลมมัน
เอ อ ติดแล้ว
อันน้ำตาลมันเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว
มันอยู่ที่ปลั๊กไฟ
เออ
เอาเบิ่งดู ร้อนบ่
เอา
ยาย
เดี๋ยวพอมีอากาศถ่ายเทนะ เออ
ล็อกบ่ ล็อกแล้วก็เปิดไฟ ที่เห็นใบหน้าอันสวยงาม
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง
ยาย แกงหอยนี่เราต้องกินตอนใด ตอนมันเซาร้อนบ่
กินตอนอา ฮ้อนบ่ฮ้อนก็กินได้ก็คือแกงหน่อไม้แกงอันนั้นนี่ล่ะเฝ้า
แซ่บบ่น้อหนูสิมากินเด้ ทอดไข่นำได้บ่
ได้
เดี๋ยวหนูทอดให้
จ้า
ยายถ่ายตอนหนูทอดไข่เด้อ
จ้า กินแดงๆบ่
บ่เป็นหยังเห็นให้มันเห็นหนูไหม
อืม
เห็นไป
นี่แล้ว
โอเค เดี๋ยวทอดไข่ให้ยายก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะลืมสวัสดีคลิปนะคะเพราะว่าฝ่าวไทยบ่ได้ ฝ่าวไทยให้ยายซื้อๆลำบากยายวันนี้หนูตั้งกล้องก็ได้อะ เดี๋ยวหนูสิมากินข้าวกับยายนวล แต่ว่าทอดไข่ก่อนนะคะ ทอดเองเด้อบ่ได้ให้ยายเด้อ นั่นเลย เป็นงงๆ แป๊บนึงนะคะ สิทอดไข่ โอ้บ่เห็นหน้าบ่เป็นหยังดอก มันก็เป็นตาย้านให้ยาย
อืม
สิลวกบ่นี่
สอง
ทอดไข่ไหม
ที่ใส่น้ำมันหลาย
ฟองเดียวนะคะ เพราะว่ากินไม่เยอะหนูกินไม่เยอะ เพราะว่ากินรอบเดียวเลย ไม่เป็นไรนะคะ อุ๊ยงามแท้ได้ทอดไข่งามค่ะ
หนึ่งฟอง
เป็นยังไง แต่มันก็เยอะอยู่ดิ อย่างข้าวเหนียวไม่อยู่ในกระติกอยู่บ่ยาย
กระติกใส่
กระติกข้างหลังยายนะ นาข้างหลังเลยไหม
ไหน
นี่
บ่
ยังไม่ เสร็จแล้วค่ะ สวยดีน้องเห็น น้ำมันก็เป็นตะไลเลย
น้ำตาล น้ำตาลออกคลิป ออกคลิปเมื่อไหร่สดก็ซื้อมันน่ะ
เนี่ย ออกมาเลยยังมาเลยที่ละ
น้ำตาล
อะไร
อยู่ข้างล่างเลย
ใช่ ทำกับข้าว อุ้ยก็ทอดสวยอยู่นะ
แล้วอยู่แซ่บ
แต่แซ่บ
แซ่บอีก
แซ่บแน่นอนยายสิว่าบ่แซ่บติ
กินใส่กินนอกนี่กินนะ
ยังเกาะ
แม่กินนอก
กินนี่
กินนอก
เบิ่งอุ้ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า อันนี้นะคะก็คืออันนี้หนูเฮ็ดแต่มันก็แซ่บอยู่ดอกมั้ง ก็จะเป็นของยาย ของยายนวลทำนะคะแล้วหนูก็สิกินน้ำกันนี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องเลือกแนวไปใส่หอยอหย่าง เลือกเผื่อคุณยายด้วยนะคะ ว่ามีข้าวเจ้าไม่เป็นไรนะคะข้าวเหนียวก็ได้ โอเค นี่ค่ะ เอายายกิน กินเลย
มาเถอะพี่น้องมากินข้าว
โอเค
กินข้าวกับหลาน
กินข้าวกับยายเทื่อแรกนะคะ หนูเป็นคนทอดไข่ กินได้ป่ะยายซิมเบิ่งแหน่ทอดไข่นะ
อืม
แต่หนูใส่พริกน้ำเลยมันแซ่บอยู่
จ้ะ
แซ่บบ่
จ้ะ
เอาดีๆ
แซ่บ
โอเคค่ะ ตอนนี้หนูก็ขอไปกินข้าวก่อนเด้อจ้ะเพราะว่าที่มานั่งกินอยู่หม้องนี้ก็เพราะว่ามันเป็นหม้องแบบว่าที่ยายมักนั่งเล่นก็เลยมากินข้าวอยู่นี่มันใกล้ครัวนำจะได้เก็บง่ายๆนะคะ ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้หนูก็ทอดไข่เองเนาะบ่ต้องคิดว่าแบบมันน้อยเด้อจ้ะเพราะหนูกินบ่หลายเพราะว่ามันบ่ค่อยหิวปานใดตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงๆแล้วนะคะหนูก็ตื่นแล้วก็แกงหอยแซ่บน่าจะแซ่บอยู่ละของยายยายเฮ็ดเพราะว่ายายนี่สิยายนวลนี่สิมาเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อแบบว่าตื่นมาหนูก็เห็นแบบ
จ้า
จับๆเจ็บๆอิหยังแล้วแซ่บอยู่เนาะแซ่บหรอโอ้กินไข่ของหนูอยู่นะ เดี๋ยวมื้อหน้าหนูสิมาเฮ็ดอิหยังให้กินหลายๆอย่างต้มมาม่าโอเคบ่ต้มมาม่า
มาม่า
ต้มใส่น้ำร้อนนี่แหละ เดี๋ยวหนูไปกินข้าวก่อนนะจะขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะแล้วก็จะไปเอาน้ำมาให้ยายด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะคลิปนี้เพราะว่าเฮ็ดกับข้าวหัวจะได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็ทำเป็นอยู่ก็คือทอดไข่นี่แหละจ้า
ผัดไก่กับ
ต้มมาม่า
ไข่สอด
ไข่ทอดกับทอดไข่
สองอย่าง
ค่ะ สวัสดีค่ะ